อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะก็มาพบกันในช่วงตอนค่ำๆของวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบสี่นะฮะตรงกับวันอาทิตย์นั่นเองนะฮะก็มาพบกันในช่วงหลังหวยออกเนาะงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบสี่ ก็ได้ออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะใครที่ถูกในงวดนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ ส่วนถ้าใครที่ไม่ถูกเนาะก็ไม่เป็นไรเราก็มาแก้มือกันใหม่ในงวดหน้านะฮะแอดก็ย้ำทุกคลิปทุกตอนเลยว่าก็เป็น ดวงของใครของมันนะฮะถ้าใครที่ไม่ถูกก็แสดงว่า ดวงก็ยังไม่ถึงนะครับนะอ่าก็ชีวิตยังมีหวังเราต้องเดินหน้าต่อไปนะฮะเข้าวงการนี้ออกยากเลยทีเดียวนะฮะส่วนตัวแอดนะครับผมก็ซื้อนะฮะสี่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะนะครับก็เข้าอ่าสองตัวนะครับสองตัวบน เจ็ดเก้าตรงๆเลยนะครับอ่าแล้วก็ถ้าใครนะฮะแอดเห็นคอมเมนต์นะฮะบางคนก็ซื้อไม่กลับเลยนะฮะไม่กลับเก้าเจ็ดเนาะก็ถือว่าไม่ถูกนั่นเองนะครับแล้วก็ มีบางท่านเนาะที่คอมเมนต์มาว่านะฮะ ซื้อบนแต่ไม่ซื้อล่างซื้อล่างแต่ไม่ซื้อบนนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าไม่เข้าหรือว่าไม่ถูกเช่นกันนะครับผมในงวดหน้าเราก็มาสู้กันใหม่นะครับก็อย่าท้ออย่าถอยนะครับ ให้เดินหน้าต่อไปนะครับอ่า ก็ในคลิปนี้ข้อมูลค่อนข้างที่จะมาลงให้เร็วเลยนะฮะแอดก็เลยนำข้อมูลมาแบ่งปันให้เร็วเช่นกันเนาะเผื่อใครที่อยากติดตามหรือว่ามาเก็บข้อมูลเอาไว้เก็งต่อในงวดหน้าเร็วนะฮะ ในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปงวดใหม่ที่งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่นะฮะก็เริ่มเข้าสู่งวดแรกคลิปแรกเนาะของงวดใหม่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูผลการออกรางวัลของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสี่ที่ผ่านมาเนาะรางวัลที่หนึ่งก็ได้ออกไปที่เรียบร้อยก็ออกหกแปดสี่ ห้าเจ็ดเก้านั่นเองนะครับแล้วก็ล่างก็ออกหนึ่งสี่นะครับอ่าใครที่ถูกในงวดนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะใครที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรในงวดหน้าเราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับอ่าก็ในคลิปนี้จะมีข้อมูลของเลขวิ่งบนตัวเดียว@หนุ่มนะครับเลขเด่นล่างอาจารย์สมหมายหรือว่าอาจารย์ K13 เนาะ เลขเด่นบนล่างเก็บตกนะครับเลขดับและก็เลขเด่นเห็นชัดผังเลขนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลของเลขปักหลักสิบล่างนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่แอดจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะก็มาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ข้อมูลของเลขดับล่าง ชุดคู่ล่าง ตรงๆแอดมาลีกนะครับงวดที่ผ่านมาถือว่าให้ผ่านเนาะล่างก็ออกหนึ่งสี่นะฮะก็ไม่มีที่ให้มาในงวดนี้งวดประจำวันที่วันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่เนาะก็จะมีหกห้า หกเก้า สามศูนย์ สี่สาม แปดห้า เก้าแปด สองเจ็ดและก็หนึ่งศูนย์นั่นเองนะครับใครที่มองหาเลขดับล่างตรงๆนะฮะแอดมาลีก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับล่าง ตรงๆแอดมาลิกด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับหลักสิบบนเดินดีนะฮะของอาจารย์ท่านนี้ไม่ทราบชื่อเป็นพื้นหลังสีแดงนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับหลักสิบบนจะเป็นสี่บนก่อห้า เจ็ด เก้าเนาะในงวดนี้งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่ให้มาที่เลขดับหลักสิบบนจะเป็นสี่ ตัวเดียวนั่นเองนะครับใครที่มองหาอยู่เนาะก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับหลักสิบบนอาจารย์ท่านนี้พื้นหลังสีแดงด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขท้ายสองตัวหรือว่าชุดสองตัวล่างทรัพย์เศรษฐีนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้เข้าสี่หนึ่งเป็นตัวกลับของสองตัวล่างล่างก็ออกหนึ่งสี่เนาะในงวดนี้งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่ให้มาที่ทั้งหมดสิบชุดด้วยกันก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สี่เก้า สี่หก สี่แปด หกแปด หกเก้า และ แปดเก้านั่นเองนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้ก่อนนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขสองตัวล่างทรัพย์เศรษฐีด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งล่างทั้งสองใบอาจารย์พีนะครับงวดที่ผ่านมาให้เข้าทั้งสองชุดเลยให้เข้าสี่หลักหน่วยของสองตัวล่างล่างก็ออกหนึ่งสี่เนาะในงวดนี้งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่ให้มาที่เลขวิ่งล่างชุดที่หนึ่งนะครับก็จะมีสองและสามนั่นเองนะครับชุดที่สองให้มาที่เลข วิ่งล่างจะมีหนึ่งและก็ห้านั่นเองนะครับเป็นข้อมูลของเลขวิ่งทั้งสองชุดนี้อาจารย์พีนะครับผมใครที่ชอบก็มามาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งล่างอาจารย์พีทั้งสองชุดนี้ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับผมงวดที่ผ่านมาให้เข้านะฮะให้เข้าเจ็ดเก้าเป็นชุดสองตัวบนตรงๆเลยนะครับผมในงวดนี้งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่เนาะก็จะมีเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่นบนล่างเด่นหกรองแปดนะครับ แล้วก็จะมีชุดสามตัวบนทั้งหมดก็แปดชุดด้วยกันเนาะก็ให้มาตามนี้เลยนะครับ ตั้งแต่อ่า เก้าหกหนึ่งจนถึงสองหนึ่งสี่นะครับอ่าแล้วก็จะมีชุดสองตัวบนล่างเนาะทั้งหมดก็สิบสองชุดด้วยกันนะครับตั้งแต่หกหนึ่งจนถึงหนึ่งแปดเลยนะครับใครที่ติดตามเนาะก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เกร่งต่อนิ้งวัดหน้ากันเลยครับขอขอบคุณข้อมูลจากเสือตกถังพลังเงินดีด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนทุกๆหลักอาจารย์อุทัยจันมนตรีนะครับว่าที่ผ่านมานะครับผมก็ให้เข้าเจ็ดและก็เก้านะฮะให้เข้าทั้งหลักสิบและให้เข้าทั้งหลักหน่วยบนนะฮะบนกอกห้า เจ็ด เก้าเนาะในงวดนี้อ่าก็ของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่ให้มาที่เลขเด่นบนจะมีศูนย์ หนึ่ง สามและก็สี่นั่นเองนะครับใครที่ติดตามอยู่เนาะก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เกรงต่อในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์อุทัยจันมนตรีด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับบนทุกๆหลักและก็เลขเด่นเห็นชัดผังเลขนะครับผมว่าที่ผ่านมานี้นะฮะให้มาที่เลขดับบนจะเป็นสี่บนกอกห้า เจ็ด เก้าก็ถือว่าให้ผ่านนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็ให้มาที่เลขเด่นนะฮะเลขเด่นบนล่างจะมีเก้าและก็หนึ่งก็ให้เข้าเก้าหลักหน่วยของสามตัวบนนะฮะแล้วก็นอกจากนี้นะครับผมให้เข้าหนึ่งหลักสิบของสองตัวล่างด้วยนะฮะล่างกอกหนึ่ง สี่เนาะอ่าในงวดนี้งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่ ให้มาที่เลขดับบนจะเป็นศูนย์ตัวเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเลขเด่นที่ให้มาเลขเด่นเห็นชัดให้มาที่สามและก็เจ็ดนั่นเองนะครับอ่าก็เป็นข้อมูลของทั้งเลขดับและก็เลขเด่นบนล่าง ผังเลขเนาะใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ทั้ง ทุกๆข้อมูลที่ผังเลขนำมาแบ่งปันให้ด้วยนะฮะ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนล่างเก็บตกนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้มาที่เลขเด่นบนล่างสอง แปดและก็ห้างวดใหม่งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่เนาะให้มาที่เลขเด่นบนล่างศูนย์ หกและก็เจ็ดเลยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถือว่าให้เดินดีกันมาต่อเนื่องหลายงวดเลยนะครับผมในงวดนี้ก็มาลุ้นกันเนาะว่าจะเข้าหรือไม่นะฮะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนล่างเก็บตกด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างแบบสามตัวงวดที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะอาจารย์สมหมายหรือว่าอาจารย์ K13 เนาะแล้วก็จะมีเลขหลักหน่วยล่างงวดที่ยี่สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับงวดที่ผ่านมาทั้งสองชุดนี้ให้เข้าเลขเด่นล่างจะเป็นหนึ่งและก็สี่ล่างกอกหนึ่ง สี่นอกก็ถือว่าให้เข้าครบล่างเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ให้เข้าหลักหน่วยล่างจะเป็น อ่าสี่เหมือนกันนะครับล่างกอกหนึ่ง สี่เนาะในงวดนี้อ่างวดใหม่งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่ให้มาที่เลขเด่นล่างจะมีหก เจ็ดและก็ศูนย์นะครับแล้วก็เลขเด่นหลักหน่วยล่างให้มาที่เลขเด่นหลักหน่วยล่างจะมีหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ดและก็ศูนย์นะครับใครที่มองหาอยู่เนาะก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สมหมายหรือว่าอาจารย์ K13 ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนนะฮะเลขเด่นบนตัวเดียว@หนุ่มนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้ก็ถือว่าให้ผ่านมาหลายงวดเลยนะครับงวดล่าสุดนี้ให้เข้าเก้าหลักหน่วยของสามตัวบนเนาะบนก็ออกห้า เจ็ด เก้านั่นเองนะครับผมในงวดนี้งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่เนาะให้มาที่เลขวิ่งบนจะเป็นเจ็ด ตัวเดียวนั่นเองนะครับอ่าก็เป็นเลขเด่นบนตัวเดียวเนาะของ@หนุ่มแล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดสามตัวชุดเจ็ดหลักร้อยบนนะครับก็จะมีทั้งหมดสิบสองชุดด้วยกันเนาะจะมีเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่งห้านะฮะเจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดสองห้า เจ็ดสองหก เจ็ดสองแปดและเจ็ดสองเก้านะฮะ แล้วก็ชุดนี้จะมีชุดสองตัวบนนะครับที่เป็นชุดตัดเหลือจากเลขเด่นนะฮะก็จะมีศูนย์ห้านะฮะศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้าและสองห้า สองหก สองแปด สองเก้านะครับใครที่ติดตามอยู่เนาะก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้ก่อนใครเลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก@หนุ่มด้วยนะครับ แต่ก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นปักหลักสิบล่างอาจารย์ท่านนี้ไม่ทราบชื่อแต่ว่าให้เดินดีกันมาต่อเนื่องเลยนะครับผม งวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขเด่นหลักสิบล่างจะมีหนึ่ง แปดและก็ศูนย์ ให้เข้าหนึ่งหลักสิบของสองตัวล่างล่างกอกหนึ่ง สี่เนาะในงวดนี้นะครับงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบสี่ให้มาที่เลขเด่นหลักสิบล่างจะมีสาม ห้าและก็ศูนย์นั่นเองนะครับใครที่ติดตามอยู่เนาะก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้จับกับหลักหน่วยที่แม่นแม่นกันเลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นปักหลักสิบล่างด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของอาจารย์กูยเซราะกราวนะครับซึ่งข้อมูลอาจารย์ท่านนี้ก็ถือว่าเดินดีหรือว่าให้เข้ามาต่อเนื่อง สี่ถึงห้า งวดติดติดเลยนะครับงวดล่าสุดนี้นะครับงวดของวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบสี่ ก็ให้เข้า เก้าเจ็ด เป็นชุดตัวกลับของ สอง ตัวบน บนกอก ห้าเจ็ดเก้า เนาะแล้วก็นอกจากนี้ให้เข้า สี่หนึ่ง เป็นตัวกลับของ สอง ตัวล่างเช่นกันนะฮะล่างก็ออก หนึ่งสี่ ในงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสิบสี่ นะครับ ก็จะมีชุด สาม ตัวบนทั้งหมดก็ สิบ ชุดด้วยกันนะฮะให้มาที่ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด เก้าห้าสี่ สองสามเจ็ด เจ็ดสามเก้า แปดเจ็ดสี่ เจ็ดสี่สอง แปดสองสอง สี่ อ่า เก้าสี่หก และ เจ็ดสองเก้า นะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีชุด สอง ตัวบนล่างทั้งหมดก็ เก้า ชุดด้วยกันนะครับวางมาที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ห้าสี่ สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดสี่ สี่สอง สองสอง และ สี่หก นะฮะซึ่งข้อมูลชุด สาม ตัวของอาจารย์กูยเซราะกราวนี้ เจ็ดสองเก้า ให้ชนกับเลขชุด สาม ตัว@หนุ่มเลยนะครับอ่าในงวดนี้ไม่แน่ก็ เจ็ดสองเก้า นี้ก็อาจจะอั้นก่อนก็ได้เนาะไม่แน่นอนนะฮะก็รีบเซฟเก็บไว้ก่อนเลยนะครับก่อนที่จะอั้นเนาะนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก อาจารย์กูยเซราะกราวด้วยนะครับ